สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวครับผมวันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่สี่กรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับเริ่มแรกนะครับก็จะเป็นการโพสต์อำลาเกี่ยวกับความทรงจำของมาร์ตินโอเดการ์ดที่เคยถูกปล่อยยืมตัวจากเรอัลมาดริดมาที่อาร์เซนอล แล้วก็มีข่าวแล้วก็ชัดเจนนะครับว่ามาร์ตินโอเดการ์ดนั้นน่าจะไม่กลับมาที่อาร์เซนอลอีกแล้วครับผมเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ข้อความความรู้สึกเกี่ยวกับสโมสรอย่างอาร์เซนอลที่ให้โอกาสเขาลงเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ จบจากนั้นนะครับก็จะเป็นสถานการณ์ของผู้รักษาประตูครับผมที่อาร์เซนอลก็ยังคงคาราคาซังอยู่ครับว่าจะดึงผู้รักษาประตูคนไหนเข้ามาสู่ทีมครับจบจากนั้นแล้วก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะคนอื่นครับผมฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกนะครับก็เป็นการโพสต์อำลาของทางมาร์ตินโอเดนการ์ดครับผมที่อ๋อเปิดเผยความรู้สึกว่าเขามีความสุขที่ได้มองย้อนกลับไปในอดีตที่เจ้าตัวนะครับเคยได้รับโอกาสกับทางอาร์เซนอลครับผมในเนื้อหาของโพสต์นะครับมาร์ตินโอเดนการ์ดกล่าวว่าขอบคุณสำหรับช่วงเวลาหกเดือนช่วงเวลาของผมกับครอบครัวอาร์เซนอลจะยังคงเป็นสถานที่ที่พิเศษในใจของผมเสมอผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่อยู่ในสโมสรที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวตั้งแต่วันแรก ขอบคุณแฟนบอลทุกคนแม้ว่าจะไม่มีพวกคุณในสนามแต่ผมก็รู้สึกถึงพวกคุณได้ขอบคุณอย่างยิ่งกับบอสและสตาฟโค้ชของเขาสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้เรียนรู้ระหว่างอยู่ที่นั่นขอบคุณเพื่อนร่วมทีมเช่นกัน กับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมทั้งในและนอกสนามผมจะคิดถึงทุกๆคนขอบคุณครอบครัว the Gunner ที่จะอยู่ในใจของผมตลอดไป นี่ก็เป็นคำพูดซึ้งอำลาของทางมาร์ตินโอเดนการ์ดนะครับผมชี้ชัดชัดเจนไปนะครับว่ามาร์ตินโอเดนการ์ดนั้นน่าจะไม่ย้ายกลับมาร่วมทีมอาร์เซนอลอีกแล้วครับผมในฤดูกาลหน้าขอบคุณเช่นกันครับสำหรับมาร์ตินโอเดการ์ดที่ช่วยสร้างความทรงจำดีๆตอนที่เขาย้ายมาเป็นผู้เล่นของทางอาร์เซนอลแม้ว่าจะเป็นสัญญายืมตัวก็ตามนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่แน่ไม่นอนครับในอนาคตอีกปีสองปีมาร์ตินโอเดการ์ดอาจจะกลายมาเป็นผู้เล่นของทางอาร์เซนอลก็เป็นไปได้ครับจบจากข่าวของการโพสต์อำลาของมาร์ตินโอเดนการ์ดนะครับผมมาดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับล่าสุดนะครับสถานการณ์ล่าสุดของทางแมตต์ไลอันนะครับที่อาร์เซนอลอยากจะดึงมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าตอนนี้นะครับทางแมตต์ไลอันก็เหลือสัญญาทางไบรตันนั้นไม่ถึงหนึ่งปีนะครับผมซึ่งค่าตัวของนักเตะก็ถูกลงมากๆครับผมแต่ด้วยปัญหาที่อาร์เซนอลนั้นคาราคาซังเหลือเกินนะครับว่าไม่รู้ว่าจะดึงทางผู้รักษาประตูคนไหนเข้ามาสู่ทีมจากสถานการณ์ของทางเบเลโนที่ยังคลุมเครืออยู่นะครับผมก็เลยเป็นว่าตอนนี้ครับทางแมตต์ไลอันใกล้ที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลโซเซียดาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะข่าวจากสื่ออย่างทางเอลเดอริโอวาสโคนะครับสื่อที่มีผู้ติดตามทาง Twitter ประมาณ แปดห มื่นเจ็ดพันห้าร้อย คนอ๋อเปิดเผยว่านะครับทางสโมสรเรอัลโซเซียดาดเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวแมตต์ไรอันเข้าไปร่วมทีมนะครับในขณะนี้ซึ่งประเด็นตรงนี้ก็เราก็ต้องดูกันว่าอาร์เซนอลจะดึงใครเข้ามาร่วมทีมครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยอยากจะได้ทางอารอนแรมเดลผู้รักษาประตูจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแต่จากการที่ทางดาบคู่นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าจะตกชั้นไปแล้วนะครับแต่ก็ยังตั้งค่าตัวผู้รักษาประตูรายนี้สูงเหมือนกันครับมีการตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณยี่สิบห้าล้านปอนด์ซึ่งอาร์เซนอลก็มองว่าค่าตัวตรงนี้แพงเกินไปนะครับมันก็เลยมีกระแสข่าวสำหรับวันนี้ครับว่าหากทางแรมเดลเนี่ยค่าตัวสูงเกินไปอาร์เซนอลอาจจะไปสนใจผู้รักษาประตูของทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับผมนักข่าวที่เล่นข่าวตรงนี้นะครับก็มีชื่อว่า เอ เจ Wood สิบห้า นะครับผมนักข่าวคนนี้ก็เคยรายงานดีลของทางเบนไวท์นะครับผมเป็นเจ้าแรกๆที่บอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยยื่นข้อเสนอในการซื้อเบนไวท์เข้ามาสู่ทีมนะครับผมก็เป็นสายข่าวจากสื่ออย่างทางมิลเลอร์ฟุตบอลนะครับข้อเปิดเผยว่าจากกรณีที่ทางอาร์เซนอลไม่สามารถคว้าตัวแรมเดลเข้ามาสู่ทีมได้เพราะทางสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นตั้งค่าตัวนักเตะไว้แพงมากๆใช่ไหมครับตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณยี่สิบห้าล้านปอนด์อาร์เซนอลอาจจะไปสนใจผู้รักษาประตูของทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่มีชื่อว่าแซมจอห์นสโตนนะครับเมื่อเรามาดูมูลค่านักเตะจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับจะเห็นได้ว่าผู้รักษาประตูรายนี้มีค่าตัวที่ประมาณแปดล้านยูโรเท่านั้นก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับหากอาร์เซนอลจะดึงมาร่วมทีมแต่ผมมองว่าถ้าดึงมาร่วมทีมนั้นโอกาสที่แซมสโตนเนี่ยจะถูกผลักดันขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งกับทางแบร์เลโน่เนี่ยคงเป็นเรื่องที่ยากครับผมเพราะฝีมือก็ไม่สามารถจะสู้แบร์เลโน่ได้กลายเป็นว่าฤดูกาลหน้าแบร์เลโน่อาจจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับผมเพราะว่าถ้าดึงทางแซมจอห์นสโตนเข้ามาสู่ทีมเนี่ยผมมองว่าน่าจะเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูมือสองมากกว่าครับจบจากข่าวผู้รักษาประตูครับผมมาดูข่าวของทางฟาบริซิโอ โรมาโน่กันบ้างครับนักข่าวคนนี้ครับออกมาเปิดเผยการเดินดีลต่างๆของทางโอลิมปิกมาร์เซยครับเพราะว่าตอนนี้ครับสถานการณ์ตลาดซื้อขายนักเตะของทางสโมสรโอลิมปิกมาร์เซยนั้นเข้มข้นมากๆครับสโมสรแห่งนี้กำลังปรับปรุงโครงสร้างทีมขนาดใหญ่นะฮะมีการคว้านักเตะเข้ามาร่วมทีมหลายคนเพราะใกล้จะคว้านักเตะจากทางโรม่าสองคนนั่นก็คือทางเซอร์กิสอุนแดนะครับแล้วก็พอลโลเปสจะเป็นสัญญาการยืมตัวแล้วก็ใส่ออปชั่นซื้อขาดหลังจบฤดูกาลส่วนนักเตะของทางอาร์เซนอลนะครับทางมาร์เซยก็อยากจะได้ตัวเช่นกันนะครับผมล่าสุดเขาก็เปิดเผยว่าดีลระหว่างทางมาร์เซยแล้วก็มาเตโอ กินโดซี่เนี่ยทางโอลิมปิกมาร์เซยจะมีการเดินดีลดังกล่าวในช่วงอาทิตย์หน้านะครับผมแล้วก็มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าดีลของทางเมโตโอกินโดซี่นั้นทางโอลิมปิกมาร์เซยจะขอยืมตัวเมโตโอกินโดซี่ไปร่วมทีมหนึ่งปีนะครับมีการจ่ายค่ายืมตัวจำนวนหนึ่งล้านปอนด์แล้วก็ใส่ออปชั่นซื้อขาดหลังจบฤดูกาลประมาณสิบเอ็ดล้านปอนด์ส่วนในดีลของทางวิลเลียมซิบานั้นทางโอลิมปิกมาร์เซยก็อยากจะยืมตัววิลเลียมซิบาไปร่วมทีมแต่ไม่มีการใส่ออปชั่นซื้อขาดนะครับกลายเป็นว่าอาร์เซนอลในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้จะเสียนักเตะสองคนออกจากทีมไปนะครับผมนั่นก็คือทางเมโตโอกิโดซี่ในรูปแบบการยืมตัวแล้วก็ใส่ออปชั่นซื้อขาดแล้วก็ทางวิลเลียมซิบาในรูปแบบการยืมตัวแต่ไม่ใส่ออปชั่นซื้อขาดครับกลายเป็นว่าตอนนี้ทางวิลเลียมซิบานั้นโดยปล่อยยืมตัวสามปีติดครับผมไม่รู้ว่าทางอาร์เตต้าเป็นอะไรมากกับทางวิลเลียมซิบาหรือเปล่านะครับไม่เคยใช้งานสักทีนะครับผมข่าวล่าสุดของวิลเลียมซิบานะครับเขาถอนตัวจากรายชื่อนักเตะที่จะไปลุยในศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่จะจัดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนักเตะเองก็อยากจะ present ตัวเองนะครับอยากจะลงซ้อมกับอาร์เซนอลในช่วง pre-season ก็ไม่รู้ว่าช่วงเวลานั้นทางวิลเลียมซาลิบาจะสร้างความประทับใจให้กับอาร์เตต้าได้หรือเปล่านะครับผมหรืออาจจะโดนปล่อยยืมตัวกับทางโอลิมปิกมาร์เซยก่อนแฟนบอลอย่างเราเราก็ต้องมาลุ้นกันครับเสียดายนะครับผมถ้าทาง อาร์เซนอลปล่อยวิลเลียมซาลิบาออกจากทีมไปไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับทีนี้นะครับทางเดวิดออนเซนก็มาขยายความนะครับว่าวิลเลียมซาลิบานั้นเขาบอกว่าวิลเลียมซาลิบาเนี่ยเนื้อหอมเหลือเกินนะฮะมีหลายสโมสรที่ความสนใจอยากจะดึงตัววิลเลียมซาลิบาไปร่วมทีมในรูปแบบการยืมตัวหรือแม้กระทั่งการซื้อขาดนะครับผมแต่ทางตัวนักเตะนั้นตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะย้ายไปร่วมทีมโอลิมปิกมาร์กเซยอยากจะไปค้าแข้งในลีกเอิงฝรั่งเศสถึงแม้จะเป็นเงื่อนไขการปล่อยยืมตัวก็ตามนะครับผมอาร์เซนอลก็ยังคงมองว่าวิลเลียมซาลิบานั้นยังคงอยู่กับแผนการนำทีมของอาร์เซนอลในระยะยาวนะครับผมสัญญาของเจ้าตัวเนี่ยอยู่กับทางอาร์เซนอลจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ คือมันก็กลายเป็นข้อสงสัยว่าซาลิบาผิดตรงไหนครับผมเป็นนักเตะที่อาร์เตต้าไม่ชื่นชอบเป็นนักเตะที่อาร์เตต้าไม่ซื้อมาใช้งานเองหรือว่าทางอาร์เตต้าและอาร์เซนอลยังคงมองว่าฟอร์มการเล่นวิธีการเล่นของทางวิลเลียมซาลิบานั้นยังไม่ตอบโจทย์กับระบบที่ทางอาร์เตต้าจะใช้งานในฤดูกาลหน้าครับก็ลุ้นกันต่อไปครับสถานการณ์ของทางวิลเลียมซาลิบาครับผมจบจากข่าวของวิลเลียมซาลิบานะครับมาดูข่าวที่เราคาราคาซังกันเหลือเกินครับอย่างทางนูโน่ ตาวาเลซนะครับล่าสุดก็มีการเปิดเผยนะครับว่านักเตะนั้นกับเอเย่นเดินทางมาที่กรุงลอนดอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีการ confirm เรียบร้อยแล้วครับว่าทางนักเตะนั้นจะเป็นผู้เล่นคนใหม่ของทางอาร์เซนอลแน่นอนครับสัญญาของเจ้าตัวเนี่ยเซ็นกับทางอาร์เซนอลยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และทางอาร์เซนอลก็จ่ายค่าตัวของทางนักเตะไว้ที่ประมาณ แปด ล้านยูโรบวกออปชั่นเสริมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับทีนี้มันก็มีเกร็ดนิดนึงนะครับว่าในช่วงเวลาที่ทางอาร์เซนอลจะคว้านูโน่ ตาวาเลซเข้ามาร่วมทีมเนี่ยสโมสรเรอัลโซซิเดดกำลังที่จะพยายาม hijack เรานะฮะก็คือพยายามที่จะเกทับค่าตัวของทางนูโน่ ตาวาเลซให้ทางสโมสรเบนฟิก้าพิจารณาแต่ข้อเสนอดังกล่าวที่ทางเรอัลโซซิเดดยื่นเข้ามานั้นช้าเกินไปแล้วครับเพราะว่าทางนักเตะทางเบนฟิก้าตอบรับข้อเสนอของทางอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกือบครับเกือบ อาร์เซนอลเกือบโดนปาดหน้าเหมือนกันนะฮะดีลตรงนี้ก็รอไม่นานครับการเปิดตัวของทางนูโน่ ตาวาเลซข่าวก่อนหน้านี้ก็บอกว่านักเตะเนี่ยมีการตรวจร่างกายที่โปรตุเกสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผลการตรวจโควิดก็เป็นลบแต่เมื่อนักเตะเข้ามาสู่ประเทศอังกฤษนะครับก็จะมีการกักตัวอีกห้าวันมีการรายงานเพิ่มเติมว่าตัวนักเตะเนี่ยจะมีการเปิดตัวเป็นผู้เล่นของทางอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการน่าจะไม่เกินวันอังคารหน้าครับชิวๆครับสบายๆดีลดังกล่าวผมมองว่าทางนูโน่ ตาวาเลซนั้นน่าจะไม่พลาดและน่าจะเป็นผู้เล่นรายแรกที่ทางอาร์เซนอลดึงมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับผมแฟนๆเพื่อนๆหลายคนวางใจได้ครับดีลตรงนี้จบจากข่าวของนูโน่ ตาวาเลซนะครับผมมาดูข่าวเกี่ยวกับทางเรนาโต้ ซานเชสกันบ้างครับล่าสุดนะครับสื่ออย่างทางเลอกิฟนะครับออกมาเปิดเผยว่าทางสโมสรอาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลให้ความสนใจที่ดึงตัวเรนาโต้ ซานเชสเข้ามาสู่ทีมครับในเนื้อหาของข่าวมีการรายงานว่าอาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเรนาโต้ ซานเชสกองกลางโปรตุเกสวัยยี่สิบสามปีของลิวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างจริงจังขณะที่ทางสโมสรลิวก็เข้าใจดีว่าพวกเขาคงจะสูญเสียนักเตะคนสำคัญออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าตัวนักเตะเนี่ยจะมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมภายในทีมในการคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่เนื่องจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับทีมลิวเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหลายอย่างครับผมเนื่องจากว่ามีการสูญเสียเฮดโค้ชสูญเสียผู้บริหารระดับสูง ที่มีการประกาศลาออกจากทีมไปแล้วก็มีนักเตะหลายๆคนมองหาลู่ทางในการย้ายทีมที่จะเกิดขึ้นในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ครับผมก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าสื่ออย่างเลอกิฟนั้นจะรายงานข่าวถูกต้องหรือเปล่าครับว่าอาร์เซนอลกำลังสู้กับทางลิเวอร์พูลในการดึงตัวเรนาโต้ ซานเชสเข้ามาสู่ทีมครับและทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับผมถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์กันต่อไปครับเพื่อนๆ